สวัสดีครับ ผมเก่ง Family ครับ วันนี้ผมพามาชมรถสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Civic เอฟ ดี ปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบเลยครับ นางฟ้าชัดๆครับ ลองดูรอบคันก่อนนะครับ สีสวยมาก เจ้าของดูแลดีมากครับ นี่รถปี สองพันสิบ นะครับ สภาพแบบ ผมเคยขายรุ่นนี้มาน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ คันครับ คันนี้สวยที่สุดบอกแค่นี้พอครับ สีรอบคันเงาวิ้ง กริปมากครับ กริปจริงๆ เรามาดูภายในกันนะครับ นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด อี ครับ คันนี้จะได้พวงมาลัย multifunction cruise control ถือว่าออปชั่นครบเลยครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ ประกันชั้นหนึ่งครับ มือเดียวป้ายแดงประกันชั้นหนึ่งครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งเหลืออีกแบบล้นๆเลยครับ ประกันประเภทหนึ่งนะครับ หมด ยี่สิบสี่ สิงหา สองห้าหกหก ครับ ดูแลดีมากครับ บอกเลยครับ เจ้าของดูแลถึงครับ การที่รถปี สองพันสิบ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่เนี่ยนะครับ แสดงว่าต้องทำมาตลอด ไม่เคยปล่อยขาด แสดงว่าเจ้าของดูแลดีมากครับ ผมจะเน้นตลอดว่าถ้ามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ย แสดงว่ารถเจ้าของดูดี ดูแลดี เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เคยมีทำสีนะครับ แต่ว่าแค่เก็บริ้วรอยเฉยๆนะครับ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากครับ เดิมสนิทครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะครับ กว้างขวางขับดีมากยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ดอกล้นๆเลยครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ทำไฟแต่งมาด้วยนะครับ เป็นไฟเดย์ไลท์อยู่ในโคมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ สวยมากเลยครับ กริปจริงๆครับคันนี้ ถ้าท่านใดหาอยู่พลาดคันนี้ไปแล้วนะครับผม บอกไม่ได้เลยว่าว่าเมื่อไหร่จะเจอสภาพแบบนี้อีกนะครับ เพราะรถมือสองนะครับมันมีเพียงแค่คันเดียวท่านใดหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผมจัดให้ได้หมดครับมีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับหรือมีสวยๆแบบนี้จะขายให้ผมนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เก่ง Family ครับขอบคุณครับ